หมดหน่อย
ฝันที่ว่ายายฝันนี่แม่เบาให้ท่านผู้ชมฟังแน่
ก็จะว่าฝันคืนนี้ได้เหรอ
อืมเอาฝันบอกว่าจังไดเนี่ยยาย
ไว้ฝันเห็นสองคนสั่นไฮโลอยู่กอกกอกอยู่สองคนผู้ชายหันหน้าใช้กันเฮาหลกกายไป
ฝันน่ะ
โอ้ชุบเขาสั่นไฮโลนะเฮาว่า
ในความฝันน่ะ
หมดเท่านั้นเฮากับเมื่อจักยางไปใช้มันอยู่หวยอยู่ห้องอยู่หวยน้ำริมหวยสิล่ะ เขามาถามเฮาก็เลยมาถามโอ้เขาสั่นอยู่กอกกอกอยู่หันหน้าใช้กันสองคนนะผู้ชายได้ล่ะ
สั้นไฮโล
เออ
วันนี้ในความฝันนั่นไฮโลมันเลขใดละบัดนี้
บ่จักแล้วเฮาก็บ่ได้มาเบิ่งว่ามันสิขึ้นสองขึ้นสามขึ้นที่เฮาก็มักอยู่ตะกี้เฮาก็แทงคือเดี๋ยวยามบุญเนาะลัง
จ้า
ยามเฮาไปหันปานนี้เฮาก็
อืม
ลงน้ำเขาเฮาบ่ได้ยื้อไปยื้อเบิ่งเขาสั้นอยู่ก๊อกแล้วก็วางลงก๊อกก๊อกขึ้นเอ็ดสองคนเฮาผู้ชายเฮ้ย
ลงกับ ป้าเป็นหาหกกับคุณยาย
แม่นบ่
เออ
ผู้ชายสอง
งวดนี้อันยายฝันจากเธอแล้ว
สอง
ฝันเธอแรกว่าท่านได้ถามคุณยายอยู่
ฝันเถอะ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 แรกมันเป็นผู้ชายเอาเงินมาพาดมาเป็นตับเป็นตับอยู่ลัง
บ่
หากมีแต่แบ่งเท่าลูกเอามาพาดที่แม่เป็นตับเป็นตับมาพาดท่านี่เป็นผู้ชายเอาเงินมาแปะไทยบาลูก
หาสองศูนย์บ่ผู้ชายน้ำหา
ญาติแม่นความเจ้าอยู่ลูก
ผู้ชายน้ำห้า
อันคอยเลี้ยวเบิ้งบาคอยลูกเลี้ยวเบิ้งบาแม่หลุด นี่จะแบ่งใบเท่าเป็นตับเป็นตับลูกคอยฝันสองงวดแล้วเดือนนี้เดือนนี้แค่นี้ล่ะ
เอาไปเอา
งวด
ไฮโล
หากผู้ท่านในเราให้อีนี่ฟัง
นี้งวดนี้อย่าว่าเดือนนี้งวดนี้งวดนี้
เออเอองวดที่ห้านี่แล้ว
ฝันสองเทือแล้ว
เออฝันสองฝันเธอแหลงฝันว่าผู้ชายเอาเงินมาแปะบา
อ๋อ อืม
เงินเป็นมัดเป็นมัดหักคอยก็แงกเบิ้งมันกระโดดหลักเลี้ยงก็เอ๋คอยว่า
ค่ะ
เฮ้ยคอยว่าคอยแงนเบิ้งลัง
อืม
บ่
มีแต่เงินใบเศร้าเนาะจักเป็นไผว่าลูกชายกับบ่แม่นมันกับบ่ปักบอกเงินมาแปะไทยบาอีแม่นะ แค่นั้นแล้วเขามาแปะไทยแล้วเขาก็หนีเอามันพาดบาเขาเลยเงินนั่น
มีแต่ใบเศร้าบ่ มีแต่ใบเศร้าบ่ ใบเศร้าเป็นปึกเป็นปึกอยู่บ่
น้อยแนวนั้นแล้ว
เอายายถือเลขนะมั้ง
แม่นบ่ลูก
เออฝันสองเทือกับฝันว่าอันเขาแทงไฮโลนี่แหละวะติ
บ่แม่นเขาบ่ได้แทงให้ลูกเขาสั่น
อ๋อเขาสั่น
บ่แม่นเขาแทงเขาสั่นนั่งหันหน้าใส่กันผู้ชาย
อ๋อเขาเป็น อ๋อเขาเป็นเขาเป็นเจ้ามือสั่นเลยวะติ
กับผู้ชาย แม่น
อ่า
แม่ก็เลยกลายไปเอ๊ะ เขาสั่นให้ลูกนะแม่เขาบ่ถามแม่แม่ก็บ่ถามแม่ก็กลายไปทุระหักนั่งอยู่หิมหัวหิมห้องอยู่สี่แล้วหน่อยเมื่อเท่านี้ล่ะ
ความฝันแล้วจะได้บาทนี้คุณยาย
เขาก็ย่างเข้าไปบ้านเหรอ
โตได้ละบาทนี้
จักแล้วลังมาตีเบิ่งแม่ลัง
เอาไฮโล
ผู้ชายนะผู้ชายน้ำหาบ่ลูก
เรียกหัวหัวหัวหกเลยคุณยาย
ยันแม่นอันน้ำหาเด้เขาว่าผู้ชาย
แม่นจ้าผู้ชายหน้าหาหน้าหาหกค่ะยายเอ้ย
นะนะที่แม่นความลังแล้ว
ผู้ชายน้ำหา
หาตีเอา เฮาตีบ่เป็นเฮาน่ะ
ผู้ชายหน้าหา หาหกหกหาเลยคุณยาย
ยาย ยายอัน เล่นโชคลาภแล้วบอกว่านี้เอาตัวใด
ก็พื้นอายุยายเนาะครบเดี๋ยวเขาทุกนี้อายุหักเจ็ดสิบห้ายายหนูเดี๋ยวนี้นี่นี่
โอ้ย
เจ็ดสิบห้าอันอันลังยายเต็ม
สวยนะ ระวังมันหัวนี่โต๊ะเก่า
เพราะว่าอันเฮา
เย็นคน
เกิดเดือนกันยาเฮานั่นเต็มแล้วเดี๋ยวนี้เฮานั่น
นี่คุณยาย
ฮะ
นี่ก็คือเป็นกับย่าเลย
แน่ จ้าเป็นแค่นั้นหน่อย
เป็นความฝัน
ผู้ชายนั่นสองคนว่าผู้ชายน่ะบ่มีไปสุพนสั่งนางผู้นึงอยากอยากผู้น้อยลงจักหน่อยอยู่อันผู้ใหญ่ละสั่นอยู่ก็บอกกอมนี่เขามาปากเขาก็เลยเขาเขาสั่นให้ดูเนาะกับกายไปเขาก็บ่เอิ้นใช่เขาก็บ่เอิ้นใช่เขา
ผู้ชาย
เขากับแม่ก็กายเขาเมื่อ
ค่ะ
ก็จะจะห้องหวยนี่แหละมั้ง
อืม อืม
มันอยู่ในหิมหวยหิมห้องลูก
อืม
เอ๊ะแม่ว่าแม่ก็พายก็อย่างอันนี้แล้วแม่ก็คือแม่เขาเคยเมื่อนั่นน่ะ
ตัวอย่างนี้ไม่จะตก
สิเลขใดเนาะบ้านนี้พี่น้องเลย ซอยพิจารณาเด้อความฝันของคุณยาย
อันแม่ว่ามันบ่มันที่เขาอยู่บ่อันนี้
ปกติคุณยายแล้วก็มักเล่นเลขคือกันเด้
มากเล่นคือกันได้มากชอบได้ชอบอยู่ตลอดเลย
จักสิโตใดล่ะพี่น้องเอาตีเอาบานนี่
กับเงินใบเศร้านี่แม่ลองแงกเบิ่งเนาะ
อืม
หลานเคยมาพาดว่ามันมันเป็นตับเป็นตับอยู่ในบ้านนี่
อืม
อี
เขาเอิ้นว่าจังไดล่ะ
เข้าแล้วเฮาแงกเบิ่งมีแต่ใบเศร้าเนาะเอ๊ะแม่ก็เหลียวเบิ่งอยู่หาผู้เจ้าบักนั่นก็บ่ปักบักก็มาพาดใช่แม่นะ
ก็หา สองศูนย์นั่นแหละ
ใบเศร้ากับสอง
หาสองศูนย์
สองศูนย์
ผู้ชายน้ำหาดิคุณยาย
ตีแล้วลูกแม่ตีบ่เป็นให้หมู่เจ้าตี
อืม
หาสองศูนย์บ่เอ่ย
จ้ะแม่น
อืม
ให้หลานนั่งตี
สรุปแล้วได้หาสองศูนย์
จ้ะเพราะว่าผู้ชายน้ำหาดิ
อืม
มันตีแม่นความลูกแล้วมันไผตีให้กันเขายุ่งตีก็มีแต่ว่าหาเขาบอกไก่
เลขอันนี้
จะไปถาม
กันบ่ได้ไปเขาบ่ได้ไปใกล้เขาจังเถอะเดี๋ยวนี้
น้ำหา
งวดนี้บ่ได้ไปแต่พัดมาอยู่พี่บ่ได้ถามเขาเลยเนาะ
เดี๋ยวเพราะว่าแม่ลงมาอยู่พี่แม่ก็บ่ได้ไปใกล้เขา บ่เลขก็บ่ได้ไปซื้อน้ำมันหลายงวดนะ
อืมบ่ได้ซื้อหลายงวดละ
เพราะว่าลงมาอยู่พี่เมื่อวานมันเขาย่ำมาให้เขา
งวดนี้งวดนี้มักซื้อตัวใดงวดนี้เอาตัวใดงวดนี้ซื้อแล้วบ่
ตามมักเนาะ สองหนึ่งแม่ก็มักได้ลัง
บ่
ลังสองหนึ่ง สองศูนย์มันนี่แล้วลำเงินใบเศร้าเนาะ
จ้ะ
จักสิตีไปได้ก็แค่นี้เฮาตีเฮาบ่มีปัญญาตีเด้อเฮาโปรดสีเฮาปึก
สองศูนย์กับสองหนึ่งบ่ยาย
แค่นั้นตัว
หาสองศูนย์หาสองหนึ่งเนาะ
ก็จักสั่นตัว
บ่ค่ะ
มันมันมันแบ่งเศร้าก็ตีสองศูนย์นอลำ
จ้ะ
ลัง
สองศูนย์
มันหมดเท่านั้นแม่ใหญ่นะ
อืม
อันผู้ชายมันน้ำหาอยู่แล้วมันบ่รู้
จ้ะ
ถ้าเขาอียุ่นตีให้ว่าเขาอี
ผู้ชายน้ำหาผู้หญิงน้ำซีบ่เอ่ย
ยุ่ง
จ้ะผู้หญิง
เฮา เฮาน้ำซีได้
ผู้หญิงน้ำสี่ผู้ชายน้ำหา
เออไม่ยิ่งเฮาซีได้ตีซีตลอดมันบ่รู้
แม่นจ้ะ จ้ะผู้หญิงสี่
อัน กับบ่แม่นว่าดอกว่ายายหนูปกติเราก็เคยฝันแม่นอยู่ได้ยามเราฝันแต่ว่าคันตีถูกแม่น
อันยุผู้เก็บหน่อยๆเนาะ แม่นยุดยามผู้ยุผู้เก็บฝันพวกเทื่อเขาก็ผู้หัวซ่าแม่
เมื่อ
เบิ่งสิเว้าให้ฟังลัง
จ้ะ
อันพ่อพระตั้มมากันฝันว่าเขาป่าไม้กันเต็มข้อของ
จ้ะ
อืม
เรียกจะออกจากมันนี่เขาก็เคยได้ยินเคยจำก็
บ่สนใจไปทายทางอื่น
แม่เลยเลยว่าจังซี่อีตาป่ามาให้อีแม่นซื้อนายเป
บ่
ป่าก็แปด
จ้ะ
เอามาให้นายหนุดเอานี่ของฟ้านี่ยายเอามาให้ลูกว่าก็ป่ามาให้หลายเถอะค่อยว่า
บ่แม่นมันออกแปดแปดบ่
จ้ะ
มันแม่นเลขสิออกเป็นแปดบ่ที่โตย่ามันแรกมาออกแปดแปด
งวดนั่น แปดแปดอีหลีงวดน่ะ
คือเพิ่นเฮ็ดคลิปเลยเขาบ่หัวซ่าอีแม่ลัง
จ้ะ
แม่นอยู่
ถามมันนะ พ่อตั้มกับบ่สนซอย จะโตกันฝันเห็นเขาป่ามาให้
บ่บ่อยากให้อันบ่อยากให้อันยายอัน
บัดมันออกแล้วหลุดโอ้ยห้องใส่ข่อยจะถือผู้ใดก็ได้
บ่อยากให้เพิ่นอันซื้อเลขหลายนะอย่า
ยายเบ้าอยู่บ่ผู้ใดก็ว่ายายเบ้าอยู่บ่ว่า
อื
มันเปลืองเงินนะนะบอกง่ายๆซะบัดนี้
ม
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายดอกว่าเพิ่นก็เล่นพอได้ฟังน้ำเขานี่ล่ะ
สิบบาทเช่าบาทนี่ละยายก็ได้
เนาะ อืม
ช่วงนั้นลังฟันคิ้วหลายงวดอยู่ได้หน่อย
อันจักงวดละยายบ่ได้อันบอกเลขมาฮะ
หลายงวดแล้วเด้อ
เอางวดนี้ก็อาจ
เฮ้ยต่างก็ไม่ได้สนใจน้ำแม่ก็ดอเด้อ
นกแช่แช่ไวไฟใหญ่กันน่ะ
อาจจะเป็นได้เนาะงวดนี้เนาะ งวดนี้อาจจะเป็นไปได้เนาะ
สองศูนย์ก็งามอยู่นั่นละลังแม่ว่าลง
จ้ะ
ลูกตีมันหามันถือว่าตีหันมันก็ถือแม่ตีบ่เป็นแม่นะ
เอาสองศูนย์มาใหญ่
มันก็แค่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้ว
สองศูนย์สองหนึ่งห้าสองศูนย์ห้า
แค่นั้นแล้วแม่ตีได้แค่
ตั้งค่าบ่
สองหนึ่งเนาะ
นั้นแหละ
ไอ้
อายุเจ็ด
เออ
เฮ็ดไปเฮ็ดบ่เป็น
สิบเก้าบ่ อายุเจ็ดสิบเก้าเนาะโอ้เจ็ดสิบห้าเนาะยาย
เจ็ดสิบห้าแล้วเขา
นี่ยังนี่
เขา
เต็ม
เจ็ดสิบห้าปี
เขาเขาเต็มเดือนกันยาเขาเต็มแล้วเจ็ดห้า
เอาชุดนี้ค่ะของไผ่ จ่ายครึ่ง
ปีใหม่ออกมานี่ก็ถือว่าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเริ่มไปแต่กันยาเลยเฮาน่ะ
หกห้า เอาเลขเอื้อยดิหกห้าห้า
วันนี้เจ้าอันเลนแต่สองตัวนี้บ่ยาย
เลขสองเก้า
ก็เท่านี้แล้วจะว่าสิซื้อน้ำอยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้
เลขเจ็ดเก้าก็อันแปดเก้าก็สิบเจ็ดของยาย
สองศูนย์กับสองหนึ่งนี่บ่
แมน
อ้วนก็
สองศูนย์สองหนึ่ง
เลขเออ
อายุแม่ได้คืออยู่หน่อย
เต็มเบิด
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบ่
เออซื้อน้ำอยู่บ่อายุแม่
กระจักแล้วแล้วแล้วแต่มักแล้วเนาะ
อืม
ซื้อแล้วเจ้านี่เขาซื้อ
โซสู้กันฟังซื่อๆ
ศูนย์เก้าห้าอหย่าง
เฮาว่าจังสี่ได้เฮาคิดนะความตั้งใจเฮาหักบ่เขาก็
รักห้าเก้าเก้า โทรศัพท์
ว่า
จะว่าให้แม่
ว่า
เพราะว่ายายหนุดนี่เจ็ดสิบห้าแล้วจะ
เจ็ดแปดเจ็ดสองบนล่างกับ
มาเร็วๆนี่นี่
เอออายุยายอ้วนนี่เจ็ดแปด
อืมปี
มันมัน
เจ็ดสอง
ใหม่นี่บ่
เออซื้อจักบาท
เออนี่นี่ละปีที่เอามา
มือใดล่ะ
เอาเฮ็ดให้เออ
ฮะ
มือใด
ซื้อน้ำเขาบ่
เฮาเนี่ยเต็มเจ็ดหาแล้วมันหมดกันยาแล้วเดือนเฮาเกิดนี่
โอ้ยเต็มแล้วสิเจ็ด
เต็มแล้วเฮาเต็มเดียวนี่หน่อย
เอาเงินสดให้เพิ่นบ่
เอากะสิขึ้นเจ็ดสิบหกตัวสนะ
กระบอเหลวเฮ้ยก็เจ็ดห้า
ได้แล้วบ่
เจ็ดสิบสี่ปีหกสามน่ะเจ็ดสี่
ได้ เอาอีหยัง
อ๋อ
เข้าใจบ่บัดนี้
ค่ะ
นั่นละ อีพูดว่ามึงนั่นอีพูดว่ามึงน่ะมันเต็มเจ็ดสิบห้าแล้วมึงเกิดกันยาอีพูดว่ามึงเยอะมึง เจ็ดสิบสี่นั่นคืออยู่ในปีหกสาม อีพูดว่าโอ้ปีหกสี่อีพูดว่า
จ้ะ อืม
แม่ความมันมูกันเดียวกันมูเดียวกัน
บอกคุณยาย
จ้า
อืม
เดือนกันยามันก็หมดไปแล้ว
ไปแล้วเลยท่านว่ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวากายมาสี่เดือนแล้วคุณยาย
จ้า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 อีหลาเบาถือ
จ้า
อีหลาเบาถือจะว่ามูเบาให้นะมึงมันเต็มแล้วปะนะโอ้บ่เฮ้ยว่าสิดอก เขาไปเล่นน้ำมูแต่เขาเขาให้เขาเบาให้
ก็ลองเบิ่งเนาะความฝันยายนุชนะคะ
โอ
ก็บ่รู้ว่าจะเข้าบ่
้คุณยายพูดฝันฝันแม่นนะเปล่าฝันแม่นเนาะคุณยายเนาะ
มันสิไกลจะบอกแต่เข้ามาอยู่นี่เขาบ่มีจักเถือละเพราะว่าอีแม่ก็บ่ได้ซื้อออกมาอยู่นี่ทำมัน
คุณยายฝันแม่น คุณยายฝันตั้งเสียไป เอามาอยู่นี่โดนไป
มันจักเดือเขาอีน้อยออกมาแม่ก็ออกมาลูก
สิบ่เดือนหนึ่งนี่บ่
ประมาณถามหมอนี่แม่ก็เลยลงมานำลูก
เพิ่งมาอยู่ได้เดือน
บัดบัดนอนอยู่นี่
เลยลัง
เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
ได้ฝันดีปะ
ก็เท่ากับมันฝันอันนี้แล้ว
โอ
ที่สั้นไฮโลนี่นะ
จ้
้
ให้เขาสลัน
า จ้าแค่
สลัน
แสดง
นั้นเลย
ไฮโล
ว่าฝันเธอแรกเนาะเอ้ยลัง
ล่ะ
จ้า
คอยก็ว่าน้องมือที่แรกคอยก็ว่า
เออเออเดี๋ยวมันแช่นี่ก่อนอัน
เพราะ เอาลูกเอาไว้
หนูว่านั่นเขาสั้นไฮโลหนูยันเป็ดห้าหกของยายน่ะก็น้ำสี่ผู้หญิงสี่ห้าหก
นั่นแล้วก็อยากให้อีหลาตีแม่ตีบ่เป็น
ไปตั้งสัน สี่ห้าหกห้าหกสี่ไปตั้งสันเนาะ
ก็เรียกแต่อีหลาตีจากมาแม่รับฟังอยู่นี่หล่ะแม่แม่ตีบ่เป็นนั่นปึกเถอะเด้ จะเล่าความฝันได้คอยให้ยาชุบเพิ่นตีจากสีนั่นยามใดก็ได้
อืม
คอยรถเอ๊ะ
สี่ห้าหกบ่ไอ้ลัง
แม่นจ้ะสี่ห้าหก สี่หกห้าทั้งสัน
สี่ห้าหกสี่หกห้าก็สี่สอง
แม่นจ้ะ
อยากให้หลานอยากให้หลาน
ศูนย์ก็สี่สองหนึ่งนี่บ่
จ้ะ
ตี
โอ้
ก็ที่ว่าสองหนึ่งบอกความหมายเฮาเฮาว่าจังซี่เขาเงินแบ่งเช้ามาเปะลังยายบอกขึ้นว่า ผีบอกหนคนบอกขึ้น
<laughs> บอกคุณยาย
ความใจแม่ดอกว่าลูกแม่ก็บอกไปภาษาผู้เฒ่า
จ้ะ แม่น
มันเป็นนั่นนั่นไอ้แม่บอกนะ
มันก็ลองเบิ่งเนาะความฝันของยายหนุด
เดี๋ยวเบิ่งลูกอีหี
แม่นจ้ะแม่น
เนาะเอ้ยล่างเนาะ
บอกแบ่งเคยเอาเงินมาพาดว่ากันหน่อยๆ
แม่น
กันนับแสนสี่
โอ้อันจำได้อยู่หลานหลานชายเคยเอาเงิน
มันเอาใบเล่ามาพาดบอกแบ่งนั้นบอกแบ่งพาดอยู่โคราชเอาแบ่งเป็นตับเป็นตับเป็นตับเลยเฮ็ดหยอกแม่อุ้ย
แสน เท่าใด เท่าใด
กันนับก็อีบีแสนสี่หมื่น
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
เป็นมัดเป็นมัดเออมันเอามันมันเอามา
อืม
แบกใส่บา
แปะกัน เด้บ่แม่นฝันได้เว้าให้ตัวฟัง
ค่ะ
มันบ่แม่นฝันอันนี้
เอออันนี้ความจริง
ความจริงว่าคุณยาย
ความจริงเขามาแปะใจแม่ลูกเอ้ยหลานเคยมา
อันนี้บ่แม่นฝัน หลานหลาน
บ่
หยอก
เพราะว่าลูกพี่สาวเพิ่นเฮ็ดธุรกิจอยู่พุ่นน่ะอยู่โคราช
อื มที่
จ้าบ่แม่นฝันอันนี้สอน
จ้ะ เงินอีหลีอันนี้
อืมบอกคุณยาย
อยากแบบว่าให้
จ้า อันพี่พี่แบ่งแบ่งใบเช่านี่เอ้ย
ฝัน
คอยดูเลี้ยวเบิ่งลูก ลูก
ใบลอยอีหลีแต่ว่าใบเศร้าฝัน
ว่าลูกชายมันของมีแต่เป็นใบเช่ามันปิดบึกปิดบึกเอาเอาข้าวขาวนั้นลัดไว้กันก็เลี้ยวเบิ่งจากมันบ่น้ำกันบังตรงนี้บาท
บอกคุณยาย อืม
สูงซ้ำบักตีนี่แหละกันไม่ได้เล่าให้บักตีฟังในหมู่บ้าน
อืม
ลูกสาวนั้นว่าจังซี่เล่าสิเถอะมันผสมความเผาแล้วก็แล้วลูกสาวโทรมาหมู่บ้านเอื้อยอีนี่
จ้ะ
น้องอีนี่
จ้ะ
แม่เจ้ากันที่เมื่ออยู่ดอกหลังปีใหม่แม่กระเจ้าเงินโตใส่เป็นหมื่นปีนี้ก็ได้โบนัสมันบอกนั้นนั้น
แล้วก็ดีแท้
แต่ว่าอีแม่ว่าท่านได้รับอยู่
ดี โอ้
สาธุอีหลายวะ
เราได้เนื้อเนาะคุณยายเนาะ
เขาบอกเขาเบาอยู่อีแม่บ่ลูก
บอกว่าบอกดอกแล้วค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะจากตัวเลขที่คุณแม่เล่าความฝันมานะคะ จับใจความแล้วก็จับตัวเลขได้นะคะก็เป็นความฝันของคุณแม่เนาะเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับตัวเลขที่ได้มาก็สิมีเจ็ดสิบห้าเป็นอายุนะคะแล้วก็เลขเงินแบกใส่บาก็มีสองศูนย์นะคะ ยี่สิบบาทนะคะ สองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งนะคะเพิ่นว่าส่วนเลขสามตัว ตีใส่ผู้ชายนะคะที่มาแท่ง ที่มาซันไฮโลนะคะก็สิมีสี่ห้าหกนะคะ แล้วก็หาสองศูนย์หาสองหนึ่งนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นก็เว้าเล่าสู่ฟังเนาะ ก็ขอให้สุกูสุขคนนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะชมอย่างมีสตินะคะ ขอให้ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องของเราก็เป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นนะคะ สนับสนุน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ